พี่น้องท่านใดที่รู้สึก สุขภาพร่างกายอ่อนกำลัง ร่างกายของท่านรู้สึก ต้องการการเจิม ต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าให้สุขภาพของท่านแข็งแรง มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านรู้สึกว่ามัน ไม่ปกติ ให้ชูมือของท่านขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ เราอธิษฐานด้วยกันข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อขอการอวยพรยังสุขภาพร่างกายของท่าน ให้สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรง ชูมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ขอการอวยพรเรื่องสุขภาพร่างกาย ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้พระเจ้าอวยพรสุขภาพร่างกายของท่าน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระบิดาขอพระองค์ทรงโปรดแทบพระเนตรดูทุกมือที่ชูมือขึ้นต่อพระเจ้าฟ้าสวรรค์ ขอพระเจ้าโปรดอวยพรสุขภาพร่างกายของเขาให้แข็งแรง หากมีสิ่งใดที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอพระเจ้าทรงรักษาให้หายในนามพระเยซู ขอการรักษาขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลปกป้องให้สุขภาพร่างกายของพี่น้องทุกคนนั้นแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆในร่างกายนี้ในนามพระเยซูขอการเจิมจากสวรรค์เทลงมาเทลงมาเหนือทุกมือเหนือทุกมือที่ชูมือขึ้นอยู่ฟ้าสวรรค์นั้นขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเขาอวยพรเขาในพระนามพระเยซูให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปกปักรักษาร่างกายของเขาไว้ในนามพระเยซูศัตรูไม่สามารถโจมตีเขาได้ผีร้ายวิญญาณชั่วไม่สามารถเอาโรคภัยไข้เจ็บมาใส่ในร่างกายของเขาในนามพระเยซูเจ้าเราวิงวอนทูลขอต่อพระองค์ขอพระเจ้าเทการเจิมลงมาขอการปกปักรักษาในนามพระเยซูคริสต์อาเมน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 ฮาเลลูยา โอ้ ชานามาสการ พระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบ ริสุทธิ์อาเมน เอเมน ฮาเลลูยาคนที่มีหนี้สิน การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องดี และพระเจ้าสัญญา อย่าเป็นหนี้ผู้ใดนอกจากความรัก ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกนั้นมีหนี้ พระบิดาบนสวรรค์อยากให้ท่านปลอดหนี้ เวลานี้ ท่านขอต่อพระเจ้าสิครับ ด้วยความเชื่อ อธิษฐานขอต่อพระเจ้า หนี้สินไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ หนี้บัตรเครดิต หนี้นอกระบบ หนี้กู้ยืม หนี้ธนาคาร หรือแม้แต่ผ่อนบ้านผ่อนรถ ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ท่านมีรายได้ มาจ่ายและผ่อนจนจบโดยเร็ว และเราไม่จำเป็นต้องสร้างหนี้เพิ่ม ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เรานั้นมีเสรีภาพ ข้าแต่พระเจ้า เราอธิษฐานทูลขอ ขอผู้ที่มีหนี้สินในเวลานี้ ลูกก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยมีหนี้สิน และพระเจ้าทรงช่วยปลดปล่อยหนี้ พระเจ้าทรงอวยพรให้มีรายได้จนเคลียร์หนี้ได้หมด ขอพระเจ้าทรงเมตตา ในเวลานี้ให้กับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกคนทุกคนที่ปรารถนาขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตา อวยพรการงาน อวยพรการเงิน อวยพรสติปัญญาในการบริหารการเงิน ให้เขาหมดหนี้โดยเร็วในนามพระเยซูเขาจะไม่หนี้ผู้ใดจะไม่เป็นหนี้ผู้ใดจะไม่เป็นหนี้ผู้ใดจะเป็นคนปลอดหนี้ข้าแต่พระเจ้าปลดปล่อยเขาโดยฤทธิ์เดชของพระองค์ในนามพระเยซูเขาจะสูงขึ้นทางเดียว เขาจะมีเสรีภาพเขาจะสูงขึ้นทางเดียวในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมน อาเมนอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า